สมเด็จซุ้มกอพระรอด
นางพญา
นางพญา
ก็ผงสุพรรณ
ผงสุพรรณนะครับนี่ สมเด็จซุ้มกอพระรอด นางพญาผงสุพรรณนะครับ13เซตเลยเหรอใช่ไหม
ใช่นี่คือ
แล้วครับชุดนี้ เรื่องละสิปีนี้ ได้เลย อันไหนการไม่ตรงนะพี่คุณ การไม่ตรงเปิดเนี่ยเราหากล้อง ออกแล้ว สวัสดีครับผมแบงค์มังกรนะครับวันนี้ก็มีโอกาสครับได้มาเช่าพระพี่เบิ้มนะครับเป็นชุดเบญจนะครับมงคล100 ปีนะของหลวงพ่อพัดนะครับ ชุดเบญจนี่ จะเป็นเนื้อชุดนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินครับผมได้เช่าพี่เบิ้มนะหลังครับจะอุด ผงครับผงสุพรรณ สมเด็จ วัดระฆังพระรอดนะครับนางพญานะครับแล้วก็ซุ้มกอนะครับนี่นะครับชุดนี้นะครับผมติด ทั้งหมดที่5 เหรียญนะครับ เป็นหลวงพ่อพัดนะครับมงคล100 ปีนะพี่นะ
ครับ
ครับเพิ่งออก วันที่4นี้เนาะ
วันที่สี่ครับ
นะครับที่วัดที่ด้วนนะครับ ชุดนี้พี่เบิ้มแบ่งให้ผมได้เท่าไหร่ครับ
สำหรับพี่แบงก์ก็150,000นี่เน็ตแล้วครับ
150,000พี่เบิ้ม
ครับผม ชุดนี้เลย150,000ครับเน็ตแล้ว
นะครับ ก็แอบตึงๆนะนี่เพราะว่าทุกเหรียญนะครับจะมีบัตร ACI นะครับเป็นบัตรใบเซอร์นะรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ 150,000พี่เบิ้ม
ครับเพราะเป็นเนื้อเงินหมดเลยครับแล้วก็มีเนื้อชนวนองค์หนึ่งแล้วเป็นหน้ากากทองคำขอบทองคำ
ลดให้น้องหน่อยนิดนึงได้ไหม
อันนี้ magazine เลยครับ
แมกกาซีนเลยเหรอ
เต็มแม็กแล้วครับครับ เพราะว่าตู้นี้ตั้งใจเก็บไว้อยู่แล้วด้วย
หรอ เลข13
13ครับ13ทั้งชุด
เอางี้พี่เบิ้มชุดเนี้ย ไปขอ14 5ได้ไหม
45ได้อยู่แล้วครับสำหรับพี่แบงค์ได้ครับแบงค์
14 5 ได้ไหม ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
นี่นะชุดนี้แล้วก็จบครับ145นะครับแพงก็ต้องซื้อพี่นะครับ วันหน้าเห็นไม่ได้แล้วนะครับนี่ครับชุดเบญจนะพี่นะ ครับมูลค่านะพี่เราไม่ต้องพูดถึงมันครับนับไม่ถ้วนอยู่แล้วครับนะครับชอบก็เช่าครับนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยนะพี่นะในเพจแบงค์มังกรแล้วก็ใน YouTube นะครับสิงห์บูรพานะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ